ตัวนี้นะครับเป็นซาซิมิก่อน ตัวนี้เป็นชื่อเมนูว่า
ชื่อเมนู
Madai โซเมนนะครับ ก็ จะเป็น Madai อารมณ์แบบซาซิมิ แล้วก็ส่วนตัวหนังเราจะไปต้ม นะครับคือไปลวกไม่ใช่ต้มไปลวกให้สุก ตัวเนื้อเนี่ยเราจะ ผสมกับเกลือฮิมาลายัน พักทิ้งไว้นิดนึง นะครับ
เนื้อกี่กรัมคะ
ตัวเนื้อจะรวมกับหนัง50 กรัม ครับ ที่ทานก็ทานกับน้ำ
เอา
โซเมน
เอานี่ไปกินกันเนี่ย
ใช่ครับนี้ก็ได้
น้ำอะไร
น้ำโซเมน
น้ำโซเมนครับ
น้ำโซเมนนะ
ครับ
คล้ายๆอีกาโซเมน
ครับประมาณนั้น เรามีเครื่องเคียงก็มี เท้าฝนมีต้นหอมมีวาซาบิ ครับสาหร่ายแล้วก็ขิง แล้วก็มีคิซามิโชงะด้วย ครับ
เวลากินก็คือเอาเนี่ยลงไปหมดเนี่ยเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับได้ครับ
แล้วค่อยเอามากินทีเดียวหรือว่ากินจุ่ม
ได้ครับ ก็จุ่มใช้จุ่มทาน
จุ่ม
เอาเครื่องใส่ไปก็ได้พวกเครื่องมันใส่ไปในถ้วยอะไร
ได้
อันนี้มันคือหนังใช่ไหมคะ
หนังหนัง
ใช่ครับตัวหนังเราจะ
หนังลวก
ปลามาได
แยกหนังกับเนื้อออกจากกัน
อืม ค่ะ อันนี้คือหนึ่งเมนูใช่ไหมคะ
ใช่ครับหนึ่งเมนูครับ
อ่า โอเคยังคะอันนี้
ง่าย
แล้วก็ต่อมาอันนี้เลยค่ะ
ต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้ก่อนก็ได้ อันนี้จะเป็น
อ่าตัวไหน ตัวนี้
ครับ
ๆชื่อ
ชื่อว่า Madai ได
คาโคอิชื่อมันอ่ะ
ได้แล้ว
Madai โคโคอิ
โทฟุอิ
ทำจากอะไรคะยังไงคะ
นะฮะก็คือ
มันจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากเลย
เราจะเป็นอารมณ์แบบซูชินะครับ อารมณ์ซูชิก็คือตัวข้าวเนี่ยจะเป็นข้าวแดงข้าวอากาสึของเราของร้านเรา
ผสมอะไรบ้างคะ
ผสมอะไรไหมคะเนี่ย
ส่วนผสมในตัวข้าวนะฮะจะมีเป็นเห็ดหวาน แล้วก็
มีหอม
น้ำมันทรัฟเฟิล
มีหอมด้วยไหม
แล้วก็ไบโอบะ
อืมไบโอบะซอย
ตัวที่ผสมกับข้าวนะครับ นะฮะแล้วเราก็ top ด้วยตัวปลา Madai ตัวนี้จานนี้ก็ตัวเนื้อปลาอยู่น้ำหนักที่60 กรัมข้าว60 กรัม น้ำหนักรวมนะครับแล้วก็ เราจะมีซอสตัวเนื้อปลาเนี่ยเราจะทาโคเชะพอนสึ โคเชะยูสึ ทาไปที่ปลา
รสชาติจะออกเปรี้ยวๆใช่ไหมคะคอสคอส
โคเชะยูสึโคเชะ
เป็นยูสึใช่ไหมคะหรือว่าอะไรหรือพอนสึนะ
มันเป็นเปลือกผิวส้มพริกแกง
ครับ
เป็นยูสึยูสึ
เป็นเครื่องแกงของญี่ปุ่น
ใช่
ชื่อมันชื่อนี้นะ
กลิ่น
Madai คาโกอินะ
ไม่ได้ครับ
ข้าวห่อปลา
มาได้คาโกอิ
Madai อากาสึสุดเท่มันกันตีนะ ไปดูชื่อนะว่า
ก็มันจะได้กลิ่นยูสึด้วยใช่ไหม
อันเนี้ยอันเนี้ย
ได้ครับได้
ค่ะ
อันนี้
อันนี้ก็ที่เหลือเมนูก่อนที่ไป
ตัวนี้จะเป็นต้นหอมญี่ปุ่นครับที่เรา
ไปทอด
ไปทอดครับโดยเราไปคลุกกับ เราไปปรุงรสนิดนึงแล้วก็
ปรุงรสอะไรคะ
ปรุงรสสามกษัตริย์ครับ
สามกษัตริย์อ่าฮะ
แล้วพอทอดเสร็จแล้วเราก็จะมาคลุกกับผงปาปริก้าอีกรอบหนึ่ง
อือหือ
ตัวนี้ก็จะเป็นมันอามายิโมะครับ
ทอด
วิธีการเดียวกันครับก็คือทอดเหมือนกัน
มากายิโมะที่เราไปใส่ทัตสึเทระเหรอคะ
ใช่ครับ
กินแล้วปึงปังมันไข่มุก
เสริมสมรรถภาพทางเพศครับตัวนี้
เอ้าก็ติดพูดอะไรผิดเนี่ย
ชูกำลังครับตัวนี้
นี่ไงมันตัวนี้ไง
เอาตะเกียบให้พี่หน่อย
คือ เทสตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ
ไม่อธิบายก่อน
ไม่อธิบายก่อนที่
อธิบายก่อนแค่
ใช่ไหมก่อน
แค่
เขี่ยดูเฉยๆค่ะ
ได้เลยค่ะ
ลองคำหนึ่งครับผม
ลอง
อั
มันนะ
นนี้ก็คือมะนาวเวลาทานเราต้องบีบมะนาวด้วยไหมคะ
ปรุงปังเลยนะพี่ <laughs> ปรุงปังเลยนะ
เวลาทานเราต้องบีบมะนาวด้วยเปล่า
ได้ฮะได้ครับบีบมะนาวได้ฮะเราอยากให้ทานแบบรสชาติ ปกติก่อน
original
original ก่อนหนึ่งคำ
อ๋ออ๋อแล้วก็บีบมะนาวใส่ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับเผื่อต้องการแบบว่า
เออ
จะ
ไม้โปรเลย
โอเค
อร่อยปกติ
อันนั้นเหรอคะ
เออ
ต่อมาอันที่สามใช่ไหมคะ
อันที่สามแล้วนะคะ
ต่อมาครับอันนี้
อันที่สาม
เป็น เมนู Madai o chazu ke นะครับ
ค่ะ
เกิดขึ้นในสมัย 1,900 ยาวไป
ขอจบการนะ
ฮะ
ชุมเททอด
ก็คือเป็นเมนู อารมณ์ก็เหมือนข้าวแช่บ้านเราครับแต่เป็นข้าวแช่ของทางญี่ปุ่นเป็นเมนูพื้นบ้าน ที่ประเทศญี่ปุ่นเขาทานกัน ทุกระดับชั้นทุกครัวเรือนคือเป็นเมนูต้อนรับแขก
ค่ะ
ของสมัยโบราณก็ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนมาเป็นสูตรปัจจุบัน
ขาเข้าไหม
ก็ตัวข้าวนี่จะเป็นข้าวซูชินะ
อืม
ข้าวซูชิของแผนกซูชิเรา น้ำหนักข้าวก็อยู่ที่150กรัม
อือหือ ข้าวต้องเอาไปแช่ด้วยไหมคะ
ไม่ฮะไม่ฮะอันนั้นเดี๋ยวเป็น ข้าวต้องแช่ก่อนหุงนะฮะ
อ๋ออันนี้คือ
แช่อยู่แล้วฮะ
ข้าวก็คือข้าวซูชิปกตินี่แหละ
ใช่ครับข้าวซูชิปกติปุ๊บแล้วก็ ตัว